เอามาขายมาถั่วกับ
สวัสดีค่ะ
มาฝากด้วย
สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็เข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ กับมื้อนี้นะคะกับ
ทองมะม่วงมาฝาก
ฝนตก
ป้าฟักทองคือใหญ่แท
ได้ผลมาค่ะนี่นะโอ้
้
อือกับมาถู
มาทู
ป้าถั่วปานนี้ก็ยัง
ฮัลโหล
มาทู
อือกับมาถูมาได้ตลอดนะ
โอ
บอ
เอาทั่ว
้ถั่วมีตลอด
มาซื้อมาทู
ย่าอุดหนุนแล้ว 2 กรัม
มะม่วงอีหยังอ่ะ ไม่รู้มะม่วงอะไร
อืม
เอามาแต่ใส่ค่ะ
อืม
อัน
ไม่เอาอะไรมาฝาก
ยายเอามาฝากมะม่วงแก้วกับมะม่วงไม่รู้ชื่ออะไร
โอ
โอ้
้
ถั่วนี่ก็มาฝากบ่
มะม่วง บอเอามาขาย
ให้มาขายถั่วขายฟัก
ขายฟักทองมาขายถั่วขายฟักแล้วก็เอามะม่วงมาฝาก
เอามะม่วงมาฝาก
โอ
อืม้
เอาขนลงบัด
มาแต่เมื่อเช้านี้ฝนตกโหลด
โอ้
เออเห็น
ฝนแห้งเนาะ ฝนแห้งเพิ่น
เราไปอยู่บ้านเฮิดน้องไปบ้านจะปาเลย
บอกว่าสิเอามะม่วงมาฝากอยู่
จ้า
วันที่มาลำน่ะ
นั่นแหละ
อืม
วันก่อนนั่นนะใครเนาะเอามาฝากนะ
อืม แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง อีกคนหนึ่ง
เออนะ
ที่ทำน้ำแข็งใสน่ะที่ทำคู่กันน่ะ
เออก็นั่นแหละ นี่แหละเอาฝากมาด้วยเออยายพิษ
ไม่อีกคนนึงอีกคนนึง เออ
เออก็นั่นแหละแกก็ฝากมาด้วยกัน
เอาจริงบ่
บอก
จ้า
โอ้ยเยอะขนาดนี้เลย
ยายทิพย์
อืมเอา
สองอันเลยเหรอจ้า
อุดหนุนซื้อหมักถั่วซอยเพิ่น
ปาดนะ
โอ้สองเนี่ยไม่ต้องอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นโปยกไปไม่ต้อง
โอ้เอาเดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวยก
ทุกคอยยกไม่ต้องยก
ไม่ต้องเอามาแล้วเดี๋ยวยกเอง
อ่ะ
ซื้อมาโทษนะ
เอามาซื้อมาโทซอยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
พี่น้องเราก็ช่วยซื้อซอย
ก็ช่วยซื้อเหมือนกันกำละ10 บาท
จ้า
จะได้อุดหนุนกัน
ค่ะ
โอ้ไปแล้วนะครับ
เอาไว้ ผัดหรือเอาไว้ตำเนาะ
มะม่วงมัน
กินกับ
แม่น
หลาย
หมกหน่อไม้
หลายหลาย
มะม่วงปีนี้นะเนาะ
มะม่วงหลายเนาะ
ไปผู้ชายฝนตก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แห้ง
อืม
เดี๋ยวพี่แจ้ง
หาขอบคุณหลายๆเด้อเอามะม่วงมาฝาก
จ้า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  โอ้ยฝนตก
พอดีเลยกินกับหมกหน่อไม้เลย
ในห้อง จะปลูกตลอดมาถูกอยู่หน้าฮะนะ
อืม บ่
เจ้าหน้ากระไทยปลูกอีก
โอ้
ทองขมิ้น
พูดตลอด
ก็เป็นอยู่นะ
อืม
แล้วเราก็พดน้ำหมัก
ของค่อย
อืมเราโหดน้ำเราเอ็ดน้ำหมัก
มันเป็นแล้ว
เห็ดละโงกแถวนี้มีตรงไหนที่เขาเพาะบ้าง สวนไหน
ส่วนเลยวะ
ที่เขาเพาะเห็ดละโงก
ส่วนมันมีดอกไม้
บอกเราสามารถไปได้ไหม
ไปซื้อได้ไหมน่ะนะ
เราสามารถไปซื้อที่สวนแล้วเราไปเก็บได้ไหม
บ้านมาเห็นละโงกเด้อของยายเถาคนที่มาลำอ่ะนี่แหละโอ้มเท่
ช่วยติดต่อให้หน่อย
มันห้วยน้ำเทงเนาะเราได้เนาะสวนเรา
ช่วยติดต่อให้หน่อยจะไป
ยายเถายายที่อันลุงพลว่าเฮ้ออันไม้ย่องนะ
โอ้ยันฟ้อนน้ำอันฟ้อนน้ำลุงนะ
เพราะว่าที่เราไปเก็บเมื่อ
มืองานมันเด็กนะ
อ๋อที่
กี้มันไปไกล
เออ
เราฟ้อนน้ำลูกเมื่อวันนั้นนั่นนะบอกอุ้ยมาย่อง
เออ
อ๋อ
มาย่อง
<laughs>
จริงบอก
อะเนาะ
เออยายนั่นนะบ้านห้วยน้ำเทง
แกมีสวน
เออเพ่งแล้วมีโซนน้องสาวเรา
เดี๋ยวให้ป้าประสานงานให้หน่อยเนาะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเรามาหา นี่บ่รู้จังไหน
เพราะว่า อะบ
แล้วได้เบอร์โทรอยู่บ่จ๊ะ
นี่เบอร์โทรแล้วนะ
ไม่
แม่
อย่าไปหาศูนย์ลาวบ่
เอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรค่อยไหม
เบอร์โทร
เอาแบบนี้ดีกว่าให้เพิ่นมาหาเฮาอยู่นี่เฮากลับไปเก็บน้ำเพิ่นเลย
มันอ่อนละบ่
เอ้าช่วงนี้ได้เฮ็ดละโงกอ่อนอ่ะ
เอาเบอร์โทรน้าแอนมา
เออเอา
แหมเอาแอด
จบแล้วคนนี้ ได้จะเอาเราแล้วเราโทรไปตาม
เออเออเอาจดเบอร์ไว้
เอาโค้ดเอาเลย
เอากด
ให้โทรศัพท์
เราจะไปหาบ่
หาที่ไปเก็บเห็ดนะคะ
ไม่พอดี FC จะมางานบวงสรวง เพราะว่าเราจะแช่ไว้ให้แล้วเราจะแกงให้เขากินตอนงานบวงสรวง จะซื้อแพ็คไว้
โลนึงละ300
อืมมันออก
อืม เริ่มอะไรขึ้น
ฝนตกสู่ฝั่งเป็นหมดแล้วนะคะ ป้าจะพาไปดู
ไปเบิ่งส้มบ่
อืม
ฉันมีงานอย่าได้มาโทษนะสั่งโลดได้ตลอด
บ่จ้าจ้า
ไม่เอาอยากสิไปเก็บเอง แล้วก็ไปถ่ายน้ำแบบถามเพิ่นว่า คาถาแบบ YouTube เข้าไปถ่ายได้บ่แบบเข้าไปเก็บเองได้บ่ ประมาณนี้นะ คือเฮาบ่ได้ไปถ่ายฟรีแต่ว่าเราไปซื้
เก็บเก็บแล้วก็สั่ง
อในสวน เออ
แล้วสิได้ตลอดแต่ละปีนะโอ้แล้วหาเงินอะไรนี่ได้
เออ
โอ
เอ้อ
ยนั่นแหละนั่นแหละโอเคค่ะขอบคุณหลายๆ
ไปหาไปเรื่อย
จ้า
มะม่วงอันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนี่นะ
จ้าจ้ะ มะม่วงแก้วใหญ่นะป้า
วันนี้เราจะกินมะม่วงทั้งวันเลย
แก้วขมิ้นแก้วใหญ่
งามงามนะ
อ่ะวันนี้เราจะกินมะม่วงทั้งวันเลยย่าชิ
แมน
มะม่วง
กินไปเรื่อยๆมันก็สุกไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณ
มะม่วงแก้วขมิ้นสวยสวย
แก้ว
หลายๆนะ
สวย
ขมิ้นจ้ะ
จ้าเด้อ
สวยมากๆเลยนะ
ขอ
โอ
<laughs>
ให้มัน้หมานเฮ
นี่มั้งที่ว่ายาย
งๆ
อ่า
นั้นแกฝาก อีกคนหนึ่งนะที่ว่า เขาบอกว่าเรามีมะม่วงกินไหมเราบอกว่าอ๋อยังบ่มียังไม่ยัง
เออยายพีช ยายพีช นั่นแหละเราฝากมาพร้อม
เออแกก็เลยฝากมาพร้อม
มะม่วงมันลาย
เออรอบก่อนนั้นก็มาสองเจ้านะรอบก่อนนั้นก็มาสองเจ้า
เออ นั่นแหละ แกก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวสิเก็บมาให้สงสัยตอนที่เรา
เป็นอันนี้ละ
พี่น้อง
ป้ากินเบิดมือเบิดเงี้ยนมื้อนี้บ่เบิด
เออนี่
มันละนั่นเนาะ
ป้ามะม่วงแก้วพร้อม
พอดีกำลังเหลืองเนาะกำลังเหลืองแต่มัน
มันลายมันลายพี่น้อง
กำลังเหลืองงามพร้อมบาดนี้
ยังไม่ทันได้
เอออันนี้ต้องให้มันมีอากาศหายใจนะเดี๋ยว
มีแต่ลูก
เอา
มันเน่า
ใหญ่ๆเอ้า
ข้าสั้นก็เอาไปไหว้ติ
อืม
เออ
อืม
เอาไปไหว้ก่อนก็ได้
เอาไปเป็นผลไม้ไหว้ก่อนก็ได้ย่า
อืม
แล้วเราก็ลัดจังกินตกโจเขียว
เออ อืมเลิกเออนั่น
น่าเหลืองก็เหลือง
ๆก็เออเรื่องกันนี่
น่ะทุ่งนั้นน่ะทุ่งนั้นทุ่ง
เออเอา
เหลืองก็มันยัง
นั้นน่ะ
ถุงใหญ่นะไป
ไม่สุก
ทุ่งใหญ่น่ะไปไว้
ก็ได้
ใหญ่ไป
ไปคือไปไหว้
เดี๋ยวพ่อเอานี่ไปก่อน
อืมอืมเอา
ดอง
อืมเพื่อสุด
ลืมไป
ถุงน้อยเราก็กินบ่ทัน
เพื่อเฮาสุดมานี่เอาไป เดี๋ยวเอานี่ไปให้เขาก่อน
ไปไหว้ปู่ก่อน
เอาไปไหว้ปู่ก่อน
ดอกไม้ก่อน
ป้าพี่น้อง เมื่อวานนี่แห้วแล้วเนาะฮะว่าโอ้เราได้โหดต้นไม้ มาเมื่อนี้ค่ะพี่น้อง น้ำทั้งเบิด น้ำเต็มเฮอเต็มคันพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คุณย่าก็หิ้วขึ้นนะคะพี่น้อง คุณย่าก็คิ้วขึ้นหิ้วขึ้นหิ้วขึ้น เสียงกบห้อง โอ้ไม่ได้พากันเอาหญ้าออกตรงนี้นะนี่ มีน้อย ฮะ
แกทำให้ฉันดูแย่
มันหมดอายุ
โอเค
หมดอายุแล้วบอก
แกทำมันมีเกี่ยวเพิ่มแกตัวเท่า
อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
เด็กกินไม่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะมีน้อยจะกินแอปเปิ้ล วันนี้วันหยุด
แส้ม
ฮะ หนูไม่ดื้อค่ะ
โอ้
อ่ะ ไม่ดื้อไอ้กิน
เอาพาเขาฟังเพลงใหม่นะพวกเราไหมฟังเพลงใหม่ก็ได้
มาห้องเปรี้ยวอันไข่เปรี้ยวไข่เท่าน่ะอยู่ที่เฮิรน
ฮะ
ไข่เท่าซื้อมาว่าเท่าลืมเลยบ่
เอาไข่ควายเสือไข่ควายน่ะ
เอาครับ
อยู่น้ำพี่ปุ๊เอาไข่
ต้มเพิ่มเมื่อคืนนี่แหละแต่
เจ้าเข้าตู้เย็นไว้บอก
เออเอาตู้เย็นไว้
บอกไข่กูเหลือก็มีชีหน่อยวะ แข็งไข่อยู่ที่เลยวะ
อยู่ตู้เย็น
ไม่จะเปิดตู้เย็น
ค่อยลืมไข่จะเงินพี่ปูแล้วค่อยลืม
เออเท่าลืมต้มเพิ่มบักม่นมันเอาสักหน่อยนะมุกสา
ไข่แล้วมันกินหมดแล้วไม่กินหมดไข่ต้มนะ
เอาตั้งหลายได้
ไข่เราเข้าไปกินก่อนไม่งั้นฉันไม่ได้กิน
สี่ห้าหน่วยห้าหน่วยมันเอาเข้าไปนะ มันแกะห้าหน่วยมันเฮอคลิปมันเอ็ดเมื่อ
ข้างนอกมันก็กินดิ
ว่า
เข้าไปแล้วไข่แล้วก็เหลือไข่ไปกินสองหน่วย
<laughs> ลูกไม่ได้กินเลย
ลูกก็กินเข้าไปแล้วดิ
นี่ว่าลุงไม่ได้